สวัสดีครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับผมกับคุณเอกพันธ์ก็ขออวยพร ในปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับที่สำคัญขอให้เฮงๆรวยๆเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วปลอดภัยนะครับ
ครับผมก็ขอให้ประเทศไทยของเราพี่น้องคนไทยของเราทุกคนนะครับ ปี 2567 นี้ขออย่าให้ประสบภัยต่างๆไม่ว่าจะภัยพิบัติอะไรต่างๆขออย่าให้ได้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับขออย่าให้เรามาเจอเราสองคนที่แบบว่ามีภัยพิบัติต่างๆในผืนแผ่นดินไทยขอให้มีแต่ความสุขกันทุกคนทั่วทุก แผ่นดินของประเทศไทยครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสองครับ
ตรังนะครับเพราะว่า วันนี้ถือว่าเป็นวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันสุดท้ายวันที่ 31นะครับ
คนเรา จะคึกคักค่ะจะคึกคัก วันจะต้อนรับปีใหม่พรุ่งนี้
ใช่ครับพรุ่งนี้ก็เราก็จะใส่บาตรอยู่ที่นี่อีกหนึ่งวันนะครับรับปีใหม่นะครับ ผมใน นามของ อาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และคุณเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ก็ขออำนวยอวยพรให้กับแฟนๆของไทยรัฐทีวีนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ที่สำคัญคือขอให้ รวยๆตลอดทั้งปีนี้จะสิ้นสุดรับปีหน้าตลอดทั้งปีเลย
อันนี้ดีมากเลยครับผมรวยๆนี่ชอบจริงๆนะครับก็ขออวยพรนะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงลงมาบันดาลอวยพรให้กับ แฟนๆนะครับ ท่านผู้ชมไทยรัฐทีวีทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ความร่ำรวยนะครับแข็งแรงและก็ทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปตลอดปี 2567 ครับ
แอบขอพรอะไร
แต่แรกนะ
นราธิวาสหนักกว่า นราธิวาสวันแรกหนักที่สุดคือที่ระแงะกับ รือซุนั่นหนักสุดเลยเพราะว่ามาเร็ว
แล้วรามันนะแต่ตรงนั้นนะ
รามันนี่ถัดไปอีกวันหนึ่งก็จะเป็นรามันที่ยะลาคือวันแรกเลยที่โดนวันแรกคือที่นราธิวาสเพราะฝนตก
ให้ทุกบ้าน แดงจะอยู่ในบ้าน อันนี้จ้านี่ของหนูอยู่นี่ ใช่ไหมนี่ของหนูอยู่นี่ของหนูอยู่นี่
อืมเก่งลูก
ดีจ้าก่อนลูก
อันนี้ก็คือต้องนอน ยังอยู่
เฮ้ยเด็กน่ารักจังฮัลโหลชื่ออะไรคะ
สวัสดีจ้าอย่าเขินลูกสวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีจ้าชื่ออะไรลูกเด็กน่ารักเชียว จ้า ชื่ออะไรนะ
นี่บ้านลุงเหรอ แล้วนั่นลูกลุงเหรอไม่ใช่ภรรยาครอบครัวนะโอเค นี่หนึ่งครอบครัวมารับเอาไป อันนี้เขาเอาน้ำมาแจก
ไปเรื่อยๆยายระวังหัว
อือหือ
โอเคโอเคโอเคแล้วยายนอนไหน ยายนอนไหน
นอนบนถนนค่ะ
แล้วใครพิการ ใครพิการ
ลุง
ลุง
ก่อน ดูตอนนี้
เห็นแล้วเห็นแล้วยายออกมาไม่ต้องเข้าไป
ยายออกมา
โอ้ยดู ไป 1,000 บาทนะยายนะเอาไว้ซื้อของ
จ้า
แต่ยายจะซื้ออะไรก็แล้วแต่นะ
จ้าให้ลุงซื้อให้ลุง
เก็บไว้ดี
ยายดีใจ
ยายตื้นตันใจเลยอ่ะ
ยายดีใจ
ดีใจอ่ะ
ต้อง
ๆอย่าบอกใครนะ จ้าอุ้ยพี่ระวัง
10 ผืนไหมนะหมง10 ผืน
เอาใส่เงินไว้ก่อน แล้วก็แยกอีก เอาของเข้าโฮม เห็นป้าลูกกตัญญูไปให้ออก
นั่นแหละ
แล้วผ้าที่ตัว
เมื่อกี้มีคนดูไหมร้องเพลงอ่ะ
481 คน
แล้วเขาบ่นอะไรไหม เขาบ่นอะไร
เด็กๆตอนเช้า
ซื้อโรตีกินนะ
เห็นไหมล่ะ ลุงบอกแล้วเห็นหรือเปล่าเมื่อกี้นะเชื่อลุงไหมเชื่อลุงไหมเชื่อไหม
เอาเงินไปทำอะไรเนี่ยคนไม่อย่างนี้เหรอมันจะสวนกันไปสวนกันมาอีกคืนไปเป็นแล้วก็ส่งต่อคนละสองอันนี่ก็เท่าไหร่แล้วมันจะเดินสวนกันเนี่ยที่แคบเนี่ยมันเดินสวนกันเราส่งมาที่ คนละสองไหม
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ครับนำโดยพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ นะครับนำทีมร่วมกตัญญูนะครับตอนนี้กำลัง หนูช่วยขนได้นะลูก ถือกันคนละถุงขึ้นไปลูกไป ถูกันคนละถุงขึ้นไปลูกไปถือถุงขึ้นไปด้วยไป เอาไหวไหม ถือขึ้นไปด้วยเอาไปถือขึ้นไป เอาอย่าให้เปียกน้ำนะถือขึ้นไปลูก เก่งมากลูกไป
คนละสอง
ขึ้นไป ไป
เอายอดอยู่นี่
มีเด็กมีอะไรครบเลยข้างบนนะครับ ที่นี่เลย
พวกเราใครอยู่ก็ เอาเฝ้านี่ใครอยู่บ้านกินก่อนแล้วก็ใครไม่ได้ก็เดี๋ยวเข้าไปตามไปตรงยกเตอร์ชั้นสอง
งานของ